ต้นไม้มงคล ตระกูล รวย กวักเงิน กวักทอง ตระกูลเศรษฐี ร่ำรวย เรียกทรัพย์ ต้นไม้มงคล ปลูกแล้วรวย เรียกเงิน เรียกทอง ไหลมาเทมา เข้าบ้าน รวย ต้นไม้ตระกูลเศรษฐี เป็นต้นไม้ที่มีอานุภาพให้คุณทางด้านโชคลาภ เพิ่มพูนทรัพย์สิน เงินทอง โบราณท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ใดได้ครอบครอง ต้นไม้มงคล จะเจริญด้วยฐานะบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ข้าทาสบริวาร จัดเป็นตระกูลไม้มงคลที่นิยมมากเป็นอย่างยิ่ง ได้แก่ หนึ่ง ต้นรวยไม่เลิก หรือว่านรวยไม่เลิก เป็นต้นไม้มงคล ชื่อนามเป็นมงคลมาก จึงเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณแล้วว่า ปลูกแล้วรวย ปลูกไว้จะร่ำรวย ต้นรวยไม่เลิก นิยมปลูกเพื่อเป็นมงคล ช่วยส่งเสริมโชคลาภ ส่งเสริมความร่ำรวย เรียกเงิน เรียกทอง รับทรัพย์มากขึ้น ธุรกิจการทำงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง การค้าขายร่ำรวยมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้น ต้นว่านรวยไม่เลิกนี้ ปลูกแล้วจะเลิกจน ถ้ารวยแล้วจะยิ่งรวยขึ้น เหมาะสำหรับนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขาย และผู้ที่สนใจทั่วไป เมื่อบ้านเรือนหรือที่ทำงานสถานที่ใดปลูกจะพบกับความร่ำรวยเหมือนดังกับชื่อของต้นรวยไม่เลิก โดยต้นรวยไม่เลิกนี้มีก้านดอกสีขาว ยิ่งเวลาที่ออกดอกงอกงาม แสดงว่าเจ้าของผู้ปลูกจะมีโชคลาภ มีความมั่นคงทางด้านการเงิน จะได้โชคลาภมาเกยถึงที่ จะมีโชคลาภมาถึงมือแบบฉับพลันอย่างแน่นอนนั่นเอง และต้นรวยไม่เลิกก็สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี ฉะนั้นก็คือเมื่อปลูกก็จะรวยตลอดไป โชคดีตลอดปีนั่นเอง ผู้ที่สามารถปลูกต้นรวยไม่เลิกออกดอกได้ตลอดทั้งปี จะเป็นผู้ที่รวยไม่เลิก ร่ำรวยได้ตลอดไปกันเลยทีเดียว โดยต้นว่านรวยไม่เลิก ปลูกแล้วรวย มีเคล็ดลับใช้คาถากำกับเป็นคาถาสำหรับใช้ปลูกและเวลารดน้ำ คือตั้งนะโมสามจบแล้วท่องคาถาสามจบว่า มหาลาโภโหตุภวันตุเม มหาลาโภโหตุภวันตุเม ว่านรวยไม่เลิกมีลักษณะเด่นพิเศษ แผ่นใบสีเขียวอ่อน มีจุดประสีเขียวเข้ม ประทั่วแผ่นใบ ทำให้ลักษณะสวยงาม แตกต่างจากว่านชนิดอื่น จึงนิยมปลูกเป็นไม้ประดับตั้งประดับไว้หน้าบ้าน ทั้งปลูกในกระถาง วางในอาคาร บนโต๊ะทำงาน หรือปลูกในห้องสำหรับฟอกอากาศ และกำจัดมลพิษในอาคาร หรือปลูกลงแปลงจัดสวนก็ได้ ต้นว่านรวยไม่เลิก จึงจัดเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลที่สำคัญที่น่าสนใจมาก ผู้ที่กำลังมองหาต้นไม้มงคลรวยทรัพย์อยู่แล้วก็ ต้นว่านรวยไม่เลิกนี่แหละใช่เลย สอง ต้นรวยล้นฟ้า หรือว่านรวยล้นฟ้า เป็นต้นไม้มงคล ไม้ประดับที่มีความหมายดี เชื่อกันว่าปลูกประดับไว้ที่บ้าน จะช่วยส่งเสริมสิริมงคล เพิ่มโชคลาภให้กับผู้ปลูก และให้กับบ้านสถานที่นั้นๆด้วย เนื่องจากต้นรวยล้นฟ้า เป็นต้นไม้ที่มีใบสวยงาม จึงส่งเสริมสง่าราศี เพิ่มพูนบารมี แก่ผู้ปลูกและสถานที่ปลูกนั้นอีกด้วย มองดูแล้วสบายตา สบายใจ และถูกหลักฮวงจุ้ยบ้านที่ดี ใบสีสวยแจ่มสวยสดใช้ตกแต่งบ้านก็ได้ ช่วยเสริมสิริมงคลก็ดี ในประเทศไทยคนโบราณเรียกต้นนี้ว่าว่านเขียวหมื่นปี หรือว่านขันหมาก อีกทั้งยังพัฒนามาจากต้นเขียวหมื่นปี ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นว่านคงกระพันชาตรี นอกจากนี้ยังได้รับการยอมรับให้เป็นราชาแห่งไม้ประดับ ปัจจุบันพัฒนาสายพันธุ์หลากสีหลายชนิด และด้วยความที่คนไทยเชื่อถือว่าเป็นไม้มงคล จึงตั้งชื่อความหมายสิริมงคล ส่งเสริมถึงความร่ำรวย เพิ่มทรัพย์ รับโชคลาภนั่นเอง ว่านรวยล้นฟ้า ดอกมีสีขาวออกเป็นช่อ มีกาบบริเวณซอกใบ ฉะนั้นต้นว่านรวยล้นฟ้าจึงไม่ใช่แค่ไม้ประดับธรรมดา แต่เป็นต้นไม้มงคลที่มีชื่อมีความหมายที่ดีมาก แถมยังมีสีสวยสดใส ใช้ปลูกจัดบ้าน ใช้ปลูกจัดสวนที่บ้านก็ได้ หรือปลูกเพื่อขายส่งออกก็รวยดี ฉะนั้นถ้าหากอยากจะเริ่มปลูกต้นไม้มงคลไว้ที่บ้านสักต้น ลองเริ่มจากต้นรวยล้นฟ้านี้ก็ได้ค่ะสาม ต้นเศรษฐีรับเงิน ต้นเศรษฐีรับเงิน เป็นต้นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดที่มีชื่อความหมายถึงความเป็นสิริมงคล เรียกทรัพย์ รับโชคลาภ ช่วยเพิ่มพูนเงินทอง เรียกความโชคดี ทำกิจการงานใดๆ สำเร็จ เสริมความร่ำรวย เจริญ รุ่งเรือง รับเงินทองไหลเข้ามาตลอด โดยลักษณะต้นรูปทรงสีสัน สวยงาม มีลักษณะคล้ายหินอ่อน มีใบเป็นรูปใบพาย สีขาวอมเหลือง และมีขอบสีเขียว อีกทั้งยังสามารถปลูกซับสารพิษได้อีกด้วย การปลูกควรปลูกให้ได้รับแสงแดดแต่พอดี จึงจะทำให้สีของใบลายของใบสีสวยสดได้ยาวนาน ต้นจะเจริญงอกงามดีในดินร่วนซุย เพียงแค่รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ ก็ทำให้ไม้มงคลเหล่านี้แข็งแรงทนทานอายุยืน ตามความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณท่านกล่าวไว้ว่า นอกจากเราจะทำความดีแล้ว และมีเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้ว จะช่วยทำให้ชีวิตการทำงานเจริญก้าวหน้ามากขึ้นแล้ว ช่วยให้ทำการค้าเรียกลูกค้าเข้าร้านมากขึ้นได้ และโดยการปลูกต้นไม้ที่เป็นมงคลนี่แหละคือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของความเชื่อและความศรัทธา ชีวิตที่ประสบความสำเร็จเพื่อช่วยส่งเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของเราอีกทางหนึ่งได้ด้วยเช่นกัน โดยต้นไม้มงคลเหล่านี้นี่แหละ สามารถช่วยเพิ่มเรียกทรัพย์ รับโชคลาภ เสริมความร่ำรวย เรียกเงินทองมาให้กับชีวิตของเราได้อีกด้วย สี่ ต้นเงินไหลมา ต้นเงินไหลมา หรือว่านเงินไหลมา โดยไม้มงคลชนิดนี้เพียงแค่ชื่อของต้นก็รู้แล้วว่าเป็นมงคลมากขนาดไหน มีความเชื่อกันว่าต้นเงินไหลมาเป็นต้นไม้ที่บ้านไหนปลูกจะนำมาซึ่งความร่ำรวย มั่งมี มั่งคั่งเข้าสู่บ้าน เพราะช่วยทำให้มีเงินไหลมา ทองไหลมา เทมา และยังเพิ่มพูนความโชคดีให้ได้มากขึ้น คือเงินจะไหลมาเข้าบ้านทำกิจการหรือธุรกิจใดๆก็มีกำไร ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่เป็นที่รักใคร่ของทุกผู้คนที่ได้พบเห็น และมีความเชื่อว่าต้นเงินไหลมายังช่วยเสริมสร้างความเป็นเสน่ห์ให้กับบ้าน โดยจะมีเงินไหลเข้ามาสู่ทั้งผู้ปลูกและบ้านของผู้ปลูก สมตามดังชื่อของต้น ปลูกแล้วจะได้ผลตามชื่อนั่นเอง โดยลักษณะของใบต้นเงินไหลมา มีตรงกลางใบคล้ายสีเงิน มีสีสันสวยงาม เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้แก่บ้าน เชื่อกันว่าควรปลูกต้นเงินไหลมาไว้ในทิศตะวันออกเฉียงใต้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง จึงเสริมโชคได้ดียิ่งขึ้น เชื่อกันว่าจะทำให้เงินไหลเข้าสู่บ้านอยู่เรื่อยๆได้นั่นเอง ห้า ต้นนางกวัก ต้นนางกวักเป็นต้นไม้มงคล เชื่อกันว่าหากบ้านใดที่ปลูกต้นนี้จะเหมือนมีนางกวักมากวักเงิน กวักทอง กวักสิ่งดีๆเข้าสู่บ้าน ทำให้เงินทองไหลมาเทมา กวักโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ทำการงานธุรกิจใดๆ ค้าขายก็ดีมีกำไรเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะต้นนางกวักมีความหมายสื่อถึงกวักเรียกทรัพย์เรียกทอง ส่งเสริมโชคลาภความเป็นสิริมงคลและความมงคลต่างๆ ซึ่งช่วยให้กิจการงานเจริญเติบโตรุ่งเรืองได้ดี หากใครทำงานกิจการต่างๆ อยู่แล้วแล้วก็ปลูกต้นนางกวักเอาไว้ช่วยทำให้กิจการนั้นเจริญรุ่งเรือง ลูกค้าเยอะและค้าขายดี ต้นนางกวักมีดอกสีอ่อน ออกบริเวณกาบใบ โดดเด่นที่ลักษณะของใบ คือใบเป็นรูปหัวใจ และมีสีเขียวเข้มคล้ายมรกต ปลายใบแหลมคล้ายใบโพธิ์จึงนิยมใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งที่พึ่งพิงทางจิตใจ แสดงถึงความร่มเย็นเป็นสุข มีจิตใจที่แน่วแน่ และมีศรัทธาแห่งความดี เชื่อกันว่าต้นนางกวักให้ใบที่เป็นลักษณะคล้ายหัวใจสองดวงติดกัน บ่งบอกว่าการปลูกในสถานที่นั้นกำลังจะมีโชคลาภ กวักเงิน กวักสิ่งดีๆที่เป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิตและทุกคนในบ้าน คนส่วนใหญ่นิยมปลูกต้นไม้มงคลนี้ เพราะคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณ มีความเชื่อว่าการปลูกต้นนางกวักปลูกแล้วรวย เรียกเงิน เรียกทองเข้าบ้านได้ รวยยิ่งยิ่งขึ้นได้ เพียงแค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ากวักสิ่งดีๆเป็นสิริมงคลเข้าบ้านได้อีกด้วย หก ว่านมหาโชค ว่านมหาโชค จัดเป็นไม้มงคล และเป็นต้นไม้ดอกประดับ เนื่องจากเป็นที่นิยมปลูกของผู้สนใจว่านชนิดนี้ตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยมีความเชื่อกันว่าเป็นว่านเมตตามหานิยม ช่วยให้ผู้คนเคารพนับถือ มีความเคารพยำเกรง นำโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง และชื่อเสียงกิตยศมาให้แก่ผู้ปลูก โดยเฉพาะผู้ปลูกที่มีความประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมอันดี จะยิ่งช่วยส่งเสริม เพิ่มความเจริญรุ่งเรืองดีมากขึ้นเป็นพิเศษ และยังเป็นว่านแห่งความโชคดีที่ทำให้ผู้คนนับถือนำทรัพย์โชคลาภเงินทองมาให้แก่ผู้ปลูกอีกด้วย ว่านมหาโชคมีดอกเป็นดอกไม้ประดับที่สวยงาม เพราะมีความโดดเด่นที่ก้านช่อดอกสูงยาว ทำให้มองเห็นดอกได้แม้นอยู่ไกล และช่อดอกมีดอกเป็นกระจุกตัวดอกมีขนาดใหญ่ สีขาวสวยงาม เมื่อบานจะส่งกลิ่นหอม จึงนิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับควบคู่กับไม้มงคล ว่านมหาโชคเป็นว่านที่ให้คุณในด้านโชคลาภทุกๆทาง ยิ่งผู้ปลูกเอาใจใส่ดูแล ให้เจริญเติบโตงอกงามดี ผู้ปลูกก็จะยิ่งมีโชคลาภเพิ่มมากขึ้น ต้นว่านมหาโชคนี้มักปลูกเป็นต้นไม้เสี่ยงทายเรื่องโชคลาภ เชื่อกันว่าถ้าออกดอกดี ผู้ปลูกก็จะดวงดีด้วยเช่นกัน การปลูกต้นว่านมหาโชคถือเป็นอีกหนึ่งวิธีเสริมดวงโชคลาภให้กับตนเองดีมากขึ้นได้ และอีกทั้งยังเพิ่มความสุขกายสบายใจ สดชื่นแจ่มใสให้กับชีวิตของเราที่ได้เห็นการเจริญเติบโตงอกงามของต้นไม้ ใบไม้ และดอกไม้ที่สวยงาม สบายตาสบายใจให้กับชีวิตของเราได้อีกด้วย เจ็ด ต้นวาสนา ต้นวาสนาเป็นต้นไม้มงคล ต้นวาสนาหรือบางคนเรียกว่าต้นวาสนาอธิษฐาน แค่ชื่อก็รู้ได้เลยว่าเป็นต้นไม้มงคล แค่ชื่อก็เป็นมงคลสุดๆแล้ว มีความเชื่อว่าการปลูกต้นวาสนาเป็นต้นไม้แห่งโชคลาภ ถ้าบ้านใดมีต้นวาสนาจะทำให้บ้านนั้นมีความสุขสมหวังในชีวิตจะช่วยเพิ่มความโชคดี มีวาสนาดี ชีวิตสมหวังคิดอะไรก็สมปรารถนา ต้นวาสนาถือว่าเป็นต้นเสี่ยงทาย คนไทยโบราณเรียกชื่อต้นวาสนา เชื่อว่าเป็นสิริมงคลมาก โดยผู้ปลูกต้นวาสนาไว้ที่บ้าน เมื่อต้นวาสนาออกดอกงอกงาม จะทำให้ผู้อาศัยที่อยู่ในบ้านนั้น เพิ่มโชคลาภให้ความโชคดี มีอำนาจวาสนาเหมือนดังชื่อของต้นวาสนา ดอกของต้นวาสนามีตั้งแต่สีขาวไปจนถึงสีชมพู มีกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว ถ้ากำลังออกดอกแสดงว่าเจ้าของบ้านกำลังโชคดี มีเรื่องดีๆเข้ามา คนในครอบครัวกำลังได้รับโชคลาภ ปรารถนาสิ่งใดไว้ก็จะได้สมดังปรารถนา แถมโชคดีอีกด้วย อาจได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน อีกทั้งยังส่งเสริมให้ดวงชะตาชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง และเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวมากยิ่ง เสริมความมั่นคง และยังเพิ่มความร่มรื่นให้กับบ้านอีกด้วย จะเห็นได้ว่าต้นวาสนาเป็นต้นไม้มงคลที่คนไทยส่วนใหญ่นิยมปลูกกันเป็นอย่างมาก ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ